ครับสวัสดีครับ FC ทุกทุกคนนะครับเนาะมาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะ ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มก็สิมีแนวทางตัวเลขมาฝาก พี่ต้อนน้องไปเป็นแนวทางนำกันอีกเนาะครับเนาะ ครับมี FC เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะเพิ่นอยากได้เลขวิ่งบน2ตัวมาตัวเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเฮ็ดบ้องเบิ่งเนาะครับเนาะย้อนหลังเบิ่งจัก2-3งวดเนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มก่อนอื่นพ่อแต้มก็เอาเสียหอยเบิ่งเนาะครับ FC เนาะเนี่ย แนวทาง นะครับทางเดินของเลขเนาะครับเนาะ เนี่ยสูตรนี้2ตัวมาตัว มาได้แค่หลักหน่วยกับหลักสิบเท่านั้นเนาะครับ FC เนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มสิพาเฮ็ดเบิ่งจักย้อนหลังเบิ่งจัก3งวดเนาะครับ FC เนาะครับผมครับผม ครับนี่พ่อแต้มเฮ็ดไว้แล้ว เลขหน้า ครับก็ที่ใส่เลขหน้าครั้งที่หนึ่งกับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งคือเก่าเนาะครับเนาะ FC เนาะแต่ว่าวิธีการแนวบวกกันนั้นมันจะบ่คือกันเนาะครับเนาะ เอาไปเปรียบเทียบกันกับสูตรที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะคลิปก่อนนั่นเนาะครับเนาะ FC ครับ เอาคือพ่อแต้มเว้าน่ะเฮามีหลายสูตรก็ ดีเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งเฮ็ดแล้วคำนวณแล้วเฮาเอาตัวเลขไปเปรียบเทียบใส่กัน เนาะครับเนาะว่าตัวใดมา ครับ ตัวใดมาหลายกว่าก็เอาไปเป็นตัวเด่นได้เนาะครับเนาะ FC เนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็สิพาเฮ็ดเบิ่งจัก3งวดเนาะครับเนาะ เอานี่ละ เอาจาก9 cc เนี่ยเนาะครับ FC เนาะครับ9 4 4 3 0 8ล่างออก30เนาะ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะ9 4 2เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง509นะครับเนาะ ครับเอางวดต่อมาก็มาออก098 597ล่างออก57นะครับเนาะ ล่าง57เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะ644เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง816ครับ ต่อมามันก็มาออก0 6 1 9 0 5ล่าง07ครับเลขหน้า ครั้งที่หนึ่ง236เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง2 3 4ครับ FC เอาวิธีการบวกนะครับเนาะ หลักหมื่น ครับ ก็มาหลักสิบ ครับ FC หลักสิบล่าง เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยนะครับ FC เนาะหลักร้อย เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง นี่นะครับเนาะ หลักสิบ ครับตอนนั้นแล้วมันจะมีบวก <coughs> บวก5คงที่ครับ FC ครับ เป็นเลขสองตัวมาตัวเนาะครับเนาะมาหลักสิบหลักหน่วยแค่นั้น <coughs> เอา FC บวกกันเนาะครับเนาะ FC เนาะ4บวก4ก็เป็น8เนาะครับ FC 0เฮาบ่นับเนาะครับเนาะ0เนาะ4บวก4เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก9เป็น20 20อันนี้ก็บ่ต้องนับเป็น20มาบวก5คงที่เป็น25เนาะครับเนาะ FC 25เอาก็ใส่5ครับ FC ตัวนี้มันจะมีบวก ครับ FC บวก2ครับ5บวก2บ่ครับ FC เป็น7ครับ เดี๋ยวก็เตรียมเฮ็ดมาร์กไว้ก่อนเนาะครับเนาะ หลักหมื่นนะครับเนาะหลักหมื่นบวกหลักสิบ แล้วมาบวกหลักสิบล่าง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายครั้งที่หนึ่งตัวนี้ครับหลักสิบเนาะครับเนาะ เอา FC บวกน้ำกัน2 9 18 8บวก9เป็น17นะครับ FC เนาะ7บวก5เป็น12 2บวก6เป็น8 8บวก2เป็น10แม่นบ่ครับ FC นี่นับ2เทื่อเลขหนึ่งนี่เนาะครับเนาะเป็น10 10ไปบวก5คงที่ก็เป็น15เนาะครับเนาะ15เฮาก็ใส่5ครับ5บวก2คงที่นะครับเนาะ FC 5บวก2ก็เป็น7นะครับเนาะ ครับ FC เบิ่งนะครับเนาะ เอางวดต่อมาเนาะครับเนาะ งวดล่าสุดงวดที่จะถึงนี่แหละวันที่16มีนานี่แหละครับ นี่ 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 นี่สองเทือ นะครับเนาะ FC เนาะ เอานับนำกันครับ FC 2 6 12 2บวก0ก็ได้2เนาะครับเนาะ2มาบวก0ก็ได้2 2มาบวก2ก็เป็น4 4บวก6 4บวก6ก็เป็น10เนาะครับ FC เนาะ10ไปบวก5ก็เป็น15มันก็ได้5กับ7อีกเนาะครับ FC เอา5 5บวก2เป็น7ครับเอาคือไม่จะหากับ7หากับ7 FC <laughs> เป็นยังไงคือเป็นสัน เอาพอเตรียมเขียนไว้บนเนาะครับเนาะ ครับ สองตัวมาตัว มาแค่หลักสิบกับหลักหน่วยเนาะครับ FC เอา FC เดี๋ยวพอเตรียมดีทำไมดีๆก่อน โอ้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะสังเกต ครับ อันนี้มันได้5กับ7นะครับเนาะ7มันเข้ามาเข้าหลักหน่วย เขาทั้งบนทั้งล่างแม่ง FC เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะนี่5 7เดี๋ยวมาเข้าล่าง5 7เนาะครับเนาะ5 7เขาล่างแต่ว่ากระสร้างมันครับแต่ว่าละบนเราต้องมีบนครับหามาหลักร้อย สร้างมันครับเขาเอาเลขบนเนาะครับเนาะ ครับ ล่าสุด นี่ครับล่าสุดหาตัวนี้มันก็มาเข้า หลักหน่วยเนาะครับเนาะ7ไปล่าง FC ก็สร้างมันเนาะครับเนาะนี่ เก่งนะครับเลขสูตรนี้เก่งถือว่าเก่งนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยมาครบบนครบล่างมาเนาะไป เอาบอกกันง่ายๆ เข้าใจกันไวๆเนาะครับ FC เนาะ นี่ล่าสุดที่จะถึงวันที่16มีนานี่ครับ FC ได้5กับ7อีก เอาวิเคราะห์ซอยผมเด้อ FC เด้อเบิ่งซอยกันเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็ เอามาเฮ็ดให้ FC เป็นแนวทาง นะครับเนาะเป็นแนวทางนำกันคนที่มักที่ชอบมักคิดมักคำนวณขึ้นก็พ่อแต้ม เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ FC ครับวิธีการมันบวก จังใดเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มในเด้อครับ FC เนาะครับเนาะ คนที่เข้ามาใหม่ก็อยากเฮ็ดอยากคำนวณ ลองเบิ่งก็อย่าลืมนะครับเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะพ่อแต้มมีอันใดดีๆมีแนวใดเด็ดๆพ่อแต้มก็สิเอามาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเอาไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ อันนี้มันเป็นการสถิติคำนวณย้อนหลังเนาะครับ FC เข้าใจเนาะครับเนาะ ครับ เดินหน้าไปพ่อแต้มก็บ่รู้เนาะครับเนาะว่ามันสิเดินต่อได้บ่นะครับ ฉะนั้นแล้ว FC ทุกคนเนาะครับเนาะก็ใช้วิจารณญาณเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับ เนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ FC ครับนั่นล่ะวิธีการมันก็บวกคือพ่อแต้มพาเฮ็ดนั่นล่ะ ครับ แคปไปเบิ่งเด้อครับ FC เด้อ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับ FC เนาะ ครับ ไว้คลิปหน้าของพ่อกันอีกเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้มื้อนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ